ใช่ก่อนก็ได้
ไม่เอาหมดเลย
ฮะอ่ะครบยัง
เอามา เอาเชือกไปเนาะไอเตียไหนเนาะ
เตรียมมาแล้ว
แก้ตัวแก้ตัว แก้ตัว
สมมติว่าเชือกมันอยู่กลางน้ำ นี่ให้
โอ้โหเอามาเล่นเรามาเล่น
ให้สำรองกับนี้เราโดดมาสมมติว่าเชือกมันอยู่กลางน้ำโอเคนะ
อ่ะแก้ตีเคกินนี่อ่ะเฮ้ย เขาจะได้มันจะหนีหายเหี้ยมันจะไม่หนี
ปั๊บปั๊บไป
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่หยอก
เยี่ยมจนไป
เอ๊ะ ไอ้มันไก่หยอก
โอ้ยโอ้ย อะไร
กระโดดเหี้ย
อารมณ์
เทสสัมผัส นี่กระโดดเหี้ยมันนี่กระโดดเอาเชือกเหี้ย
เออมันก็ไงหลุดมา
ว้ายมันน่ะ
ไม่จับดีแล้ว
ว้ายมันน่ะคุเรียมน่ะ
มันจับไม่ดีอ่ะ
คุเรียมน่ะ
น้องเป็นสู้ค่ะ
เอานะ เธอดีนะโอเค นี่แหละ
เอ๊ะแก๊บแก๊บไม่ได้ละแก๊บไม่ได้ละ ไอ้สี่ไข่เด้อ
ต่อไปแก้นะ ครูจะปล่อยมืออยู่ข้างบน ครูจะปล่อยมือเลยนะท่านมาเลยครับหนึ่งสองสามโดนเลย โดนเลย
ผมว่าเหรอ
ไม่
แน่ยังขู่นะเรียมหน้าเรียมเรียมยังขู่
แม่ครูเรียมคืนผมเขาเรียม
เดี๋ยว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 ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งโดนเลยจับเลยหนึ่งสองโดนมาหนึ่ง
กูกับกูอะไรเหี้ย
มามา
มาต่อแถว
โอ้ไงว่าครู
หนึ่งสองสาม
วันไปเลย
นี่เดี๋ยวมา
ไอ้แต่ง
บังกล้องอ่ะ ถ่ายวิดีโออยู่ ลงยูทูบ
ข้าต้นตกหนาวเนี่ย ไปคาด
มันจะ ทำไมพึ่งหน้า
แกล้งหาใช่ปะ
เธออยู่ใคร โดนเลยอันนี้ครับเข้าไปเข้าไปเลยไปโดนดิโอ้ไม่ ไอ้ที่ใหญ่ที่ใหญ่นะ
เอาเลย เอาเลย
โดนเลย
กูจะให้
มาให้มาให้ใช่กัน ฮึบจับเลย พร้อมคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายเจ้าอยู่อ่ะ หกทำไป มา
กูกาบินบ่ขึ้นเลย
ไป
อะไรได้
รถไป
น้องไม่ได้อย่างนี้
ที่เราแบบนี้มันง่ายเกินไป ดูจับเชือกให้หน่อย
ทิ้งนี่ก่อนทิ้งเลยนะ
บ้านหลังเนี้ยเหรอ
ดูสิ
พี่บอมมา
พี่บอมมาหนึ่งสองสาม
ข้าหน่อยแล้วนะ
รอดนะ
พอแล้วป่ะพอแล้วบอกโอเคพอแล้วป่ะ เดี๋ยว ทำกับข้าวไม่ทันคุณรอขนาดละมาอ่ะไอ้พี่อันนี้เลยรับรอน ทั้งแถว
แล้ว